ขอกราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ไม่มีพระจะลงขายนะครับ ไม่มีพระจะมาลงแบ่งปันพี่ FC กันนะครับ อันนี้มีเล็กๆน้อยๆนะครับ ของฝากจาก งานประกวดพระ กำแพงแสนนะครับ นครปฐมนะครับนะฮะ มีอยู่5องค์ด้วยกันนะครับนะฮะมาชมองค์แรกกันเลยนะครับนะฮะ ชมองค์แรกกันเลย ของหายากมากๆเลยนะครับนะฮะของหายากแล้วก็แพงด้วยโอ้โหซื้อไม่ได้เลยแต่ละชิ้นนะครับ นะฮะ นี่นะครับมี เป็นสมเด็จอกคุดนะครับ มาฝากพี่ FC กันนะครับนะฮะนี่ เก่าๆมันๆเลยนะครับนะฮะเก่าๆมันๆเลยนะฮะนี่ดูหลังเนี่ยครับ นี่ดูหลังนะครับโอ้โหหลังนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่ฮะข้างเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับนะฮะพี่ FC นะครับนี่ครับ นี่ฮะตัดอย่างนี้เลยนะครับนะฮะข้างบนจะเล็กหน่อยข้างล่างจะหนาๆนะฮะนี่ ฝากพี่ FC นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม นะฮะนี่เอาเป็นว่านะครับชอบ ก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะสอบถามกันมาได้นะครับ ผมเปิดแพงไปนะครับพี่ FC ต่อกันมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับนะฮะต่อกันมาได้เลยนะครับ นี่มันๆเลยนะอกคุดองค์นี้มันๆเลยนะครับนะฮะ มันทีเดียวนะฮะเอาเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูดีกว่าเนาะ ตีกล้องให้ดูชัดๆกันไปเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ นี่ ตีกล้องกันชัดๆเลยนะครับ นะฮะนี่หน้านะครับนี่ ไม่มีหมกเม็ดนะฮะ นี่ครับ มีคราบกูบางๆลายๆให้เห็นนะครับนะฮะนี่ นะฮะมีคราบกูให้เห็นนะครับนะฮะมีคราบกูให้เห็น นี่ฮะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ พระองค์นี้นะฮะน่าสนใจทีเดียวนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับนะฮะเอาเป็นว่าสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ นะฮะสนใจทักกันมาได้เลยนะครับ มาชมองค์ต่อไปกันครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับโอ้โห เหมือนองค์ดาราในหนังสือเลยนะครับนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่ครับจีวรเด้งๆเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ก้นเนี่ยโอ้โหมันจริงๆนะฮะพระองค์นี้นะครับดูก้นนะครับ นี่ครับชัดๆเลยครับดูก้นนะครับนี่ฮะเก่าบึกเลยนะครับ นะฮะเก่าบึกเลยนะครับ เก่าแน่นะฮะพระองค์นี้นะครับ เก่าแน่นอน นะครับ นี่ครับดูความเก่านะครับ นะฮะดูความเก่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับส่องให้ดูเนื้อกันนะฮะนี่ตรง นี่ฮะใต้ เขาเรียกใต้ขาเนี่ยครับ ติดกระถางเนี่ยมีรอยเก็บตะไบด้วยนะครับเนื้อข้างในนี่เขียวเลยนะครับ นะฮะเนื้อข้างในนี่เขียวปัดเลยนะครับนะฮะนี่ ฮะรอยนี่ฮะใต้ฝ่าเท้านี่นะครับใต้เท้านี่ เนี่ยที่ติดกระถางนี่นะครับเนี่ยเนื้อที่โดนแทงไปนี่เนื้อเขียวเลยนะครับข้างในนะฮะ นี่นะฮะมีเก็บรายละเอียดอย่างเรียบร้อยเลยนะครับนะฮะ นะครับ นี่คิดตาสามชายนะครับดูเนื้อนี่นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องไปเดินหานะครับนะฮะโดนแพงแน่นอนนะครับโดนแพงแน่นอนเลยนะครับ เนี่ยฮะดูรอยเก็บตะไบใต้นี่ครับโอ้โหเนี่ย ผมชอบมากเลยรอยเก็บตะไบอย่างนี้นะครับนะฮะ นี่นะฮะรอยเก็บตะไบโอ้โหเนี่ยก้นเนี่ยจบเลยนะครับนะฮะเอาเป็นว่าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับพิมพ์คิตานะครับนี่ ทักกันมาได้นะครับทักกันมาได้เลยนะฮะนี่โอ้โหสวยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะเก่าทีเดียวเลยนะครับแล้วสวยด้วยนะครับนะฮะ สวยด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ เดี๋ยวตีกล้องข้างหลังให้ดู นี่นะครับ นี่โอ้โหชอบมากเลยพลิกก้นมานี่จบเลยนะครับเนี่ยเก่า อย่างนี้ไม่เก่าเลิกเล่นเลยนะครับอย่างนี้นะฮะเก่าแน่เก่าแน่นอนนะครับนะฮะเก่าแน่นอน มาดูพิมพ์นิยมอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้โอ้โหอันนี้ก็เก่าอีกองค์หนึ่งนะครับนะฮะ เนื้อนี่ออกเขียวๆเลยนะครับนะฮะออกเขียวๆเลยเหลืองอมเขียวเลยนะครับ นะฮะดูหน้าตาก่อนนี่ส่องหน้าให้ดู นี่ครับยิ้มหวานๆตาหมวกแก๊ปนะครับนี่ตาหมวกแก๊ปเลยนะครับนะฮะแต่ถ้าหล่อไม่สวยเท่าไหร่นะครับนะฮะหล่อไม่สวยหล่อไม่เต็มนะครับเนี่ย ขี้เบ้านี่ตามซอกเนี่ยขี้เบ้าเต็มองค์เลยนะครับ นะฮะขี้เบ้าเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ตามหมวกแก๊ปจริงๆนะฮะอันนี้ตามหมวกแก๊ปเลยนะครับ เนี่ยดูสนิมแดงๆนี่นะครับ อย่างเนี้ยเก่าแน่นอนเลยนะครับนะฮะเก่าแน่นอนเลยนะครับ นี่ก้นเนี่ยสนิมกินหมดแล้วนะครับสนิมกินตะไบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับสนิมกินหมดแล้วนะครับ แต่ผมชอบหน้ามากเลยนี่ฮะ ปากยิ้มยิ้มเนี่ยตามหมวกแก๊ปนะครับเป็นตามหมวกแก๊ปเลยนะฮะ นี่นะครับเข้าตำราเลยนะครับนะฮะเข้าตำราเลยนะครับ นี่ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้เปิดราคาแบ่งปันนะครับ ผมเปิดแพงไปนะครับพี่ FC ต่อกันมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับซื้อได้เท่าไหร่ นะครับใส่ราคามากันได้เลยไหวเท่าไหร่ซื้อได้เท่าไหร่นะครับไม่ขาดทุนนะครับแบ่งให้นะครับนะฮะแบ่งให้นานๆจะได้ของนะครับนะฮะนานๆจะได้ของ นี่ นี่เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับโอ้โหอันนี้เก่าจัดเลยเก่าจริงด้วยนะครับนะฮะ นี่นะฮะเก่าจัดเก่าจริงด้วยนะครับนะฮะ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับนี่ ที่ผมพูดเนี่ยว่าจริงไหมเก่าจริงนะครับองค์นี้นะฮะ นี่นะครับนี่รอยแทงตรงนิ้วมือนะฮะ นะครับนี่ เก็บรายละเอียดทีเดียวนะครับนะฮะน่ารักทีเดียวนะครับนี่ฮะเก่าจริงนะครับไม่โกหกนะฮะ นะฮะองค์นี้เก่าจริงนะครับ นี่อันนี้เก่าจริงนะครับนะฮะ นี่เอาเป็นว่าสนใจนะครับสอบถามกันมาได้นะครับนี่เห็นไหมรอยเก็บรายละเอียดตรงนิ้วมือนี่นะครับนะฮะ นี่ฮะรอยเก็บรายละเอียด เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะตีกล้องให้ชัดๆนี่ นี่ฮะ นี่นะครับโอ้โหน่ารักทีเดียวนะฮะพระองค์นี้นะครับน่ารักทีเดียว นะฮะนี่ดูข้างหลังนะครับนะฮะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับ นะฮะนี่ นะครับ นี่โอ้โหนี่นะครับสวยเก่าจัดเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับเก่าจริงเลยนะฮะเก่าจริงเลย นะครับไม่ได้โม้นะครับอันนี้เก่าจริงๆนะครับนะฮะนี่ นะครับ นี่ ผมนี่ชอบมากเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับนะฮะว่าจะเก็บไว้ใช้นะครับ เอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้เลย นะฮะสอบถามกันมาได้เลยนะครับ มาชมอีกองค์นะครับอันนี้เป็นวัดสุทัศน์นะครับนี่วัดสุทัศน์น่ารักทีเดียวนะครับ นะฮะ ข้างบนนี่ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อเกินนะครับเนี่ยฮะข้างบนนี่นะครับเป็นเนื้อเกิน นะฮะนี่ ปกติจะมีอยู่แค่นี้นะครับนี่ ผมว่าหน้าเบ้าน่าจะแตกนะครับนะฮะตอนหล่อนะครับเป็นรอยปิ้นนะฮะเป็นรอยเนื้อเกินนะครับ นะฮะนี่ นะฮะ ผมดูแล้วน่าจะเป็นน้ำเต้าเอียงนะครับนะฮะน้ำเต้าเอียงอันนี้แท้นะครับแท้เลยนะฮะ นี่แท้นะครับเนี่ยตีกล้องให้ดูนะครับองค์นี้แท้นะครับ นี่พระแท้นะครับนี่นะครับ องค์นี้เป็นพระแท้นะครับประกันแท้ให้นะครับนะฮะ แต่จะเป็นที่ไหนนะครับแต่ผมตีวัดสุทัศน์นะครับนะฮะ ผมตีวัดสุทัศน์ นี่นะครับคนประมาณนี้นะครับนี่ฮะ องค์นี้พระแท้นะครับ นะฮะ อันไหนบอกแท้อันไหนแท้ผมบอกแท้เลยนะครับนะฮะ นี่ เอาเป็นว่าสนใจนะครับทักมาได้นะครับนะฮะสนใจทักมาได้น่ารักทีเดียวนะฮะพระองค์นี้นะครับ น่ารักทีเดียว นะครับ น่ารักทีเดียวนะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะสอบถามกันมาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนี่ นี่นะครับฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับพี่พี่ FC นะครับฝาก2เบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ นะฮะพี่พี่ท่านใดสนใจนะครับสอบถามกันมาได้นะครับนี่ ผมเปิดแพงไปนะครับพี่พี่ FC ต่อกันมาได้เลยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ EP นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ